สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนที่ชอบเล่น Nioh นะครับสองโลกคนใหม่ๆนะครับ ผมก็คนมือใหม่เหมือนกัน แต่ว่าผมจะแนะนำทางด่านด่านงูนะครับ ด่านที่มีปีศาจงู นี่ครับ ตรงเนี้ยถ้ามาถึงตรงนี้แล้วมันจะมีทางให้ไป อย่างนี้ผมก็มาเปิดประตูแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ครับจะเป็น มีทางขึ้นจากข้างล่างมาเปิดประตู แต่ถ้าน้องมาตรงนี้ยังไม่ได้เปิดประตู ผมจะนำทางที่ลงไปไว ไวกว่าปกตินะครับ เราวิ่งมาตามทางนี้เลยครับ ติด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  เอ้มันจะมี ของอยู่ตรงนี้ก็ไปเอา แล้วก็ตรงนี้จะมี มนุษย์ครึ่งปีศาจผมฆ่าไปแล้วเมื่อกี้ แล้วข้างในก็จะมี ปีศาจงู หลายตัวนะแต่เราแต่ผมไม่ไปนะครับ ผมจะไปทางนี้มันจะเร็วกว่า แต่เราต้องเสี่ยงชีวิตหน่อยนึงนะครับ เนี่ยมันจะมีไอตัว กากอยเดินอยู่ เราเก็บมันเลยครับ วันนี้ลุกขึ้นแล้ว มันก็รอมันออกมาก่อนครับ มันหนักครับ เดี๋ยว เก็บเคียวก่อนฟึบ นี่ครับ ไม่ต้องเก็บตามผมนะครับ ไปตรงนี้เลย วิ่ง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 ไปเลยครับ เก็บของนิดหน่อย วิ่งมาตรงนี้ นี่ครับ ถ้าไปตามทางนู้นก็จะผ่านอุปสรรคมากมาย แต่เราจะไปทางเล่นด่วน เรามาลงตรงนี้เลยครับ นี่ตรงเงาเงา ลงปุ๊บ นี่ ลงปุ๊บแล้วก็มาลงตรงนี้ ปุ๊บ มันเป็นน้ำพิษนะครับ มีบ่องู ถ้าลงฝั่งทางนู้นก็จะมีไอตัวปิง แต่มันจะดีกว่า เราลงโดนพิษนิดหน่อย แต่เรา มันโดนกัดเพิ่มครับ ไปทางนี้นะครับ ที่ผมมา แล้วก็ลงปุ๊บ โดนปุ๊บ เราก็เพิ่มเลือดครับ เพิ่มยาก่อนครับ ต้องเสี่ยงชีวิตครับ แล้ววิ่งมาทางนี้ วิ่งมา เดี๋ยวครับ ผมจะบอกทาง อันนี้ประตูนี้ไม่ใช่ครับ ประตูนี้ไม่ใช่ นี่มาทางนี้ เลาะทางฝา ผมฆ่าศัตรูไปแล้ว มันจะมีศัตรูอยู่ เพราะว่าถ้าไป เดี๋ยวแป๊บนึง ยามัน พิษมันแรง ต้องมียาถอนพิษ แต่ผมไม่มีครับ เนาะหลงทางเสียเวลา หลงนาฬิกาก็ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ครับ อ๋อ ผิดทาง ลงมาเมื่อกี้ตรงบ่อไอ้นู่นเราต้องไปฝั่งทางนี้ อืม เจอตัวปิงนี่คือ ที่ที่เราจะไปสู้กับบอสเลยครับ ประตูนี้ ประตูนี้ อืม มันจะเล่นผมแล้ว เอาระเบิดไปกินซะ ถ้ามีระเบิดโป้งเดียวมันตายเลยครับ แต่ผมยังไม่อยากฆ่ามัน นี่ตรงนี้เข้าไปสู้กับบอส ตรงประตูใหญ่ นี่มันมีประตูใหญ่สีแดงเชือกมัด แต่ว่าเรายังครับ อันนี้มันจะมีตัวขยิงขยิงปลาหอกใส่เรา ผมเก็บไปแล้ว นี่ครับ นี่มันจะเข้ามาตรงประตูนี้ ต้องไปเปิดประตูนี้ เข้าไปมันจะเป็นเงาเงามองไม่เห็นเข้าไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะเซฟตรงนี้ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ไปเคลียร์ข้างในให้เรียบร้อยครับ มันจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ มีกล่องมีอะไร ผมมาทางนี้ครับ ที่จังจากกระโดดลงตรงนั้นแล้ว มาตรงจุดนี้ ตรงที่วิ่ง หาทางวิ่งมาตรงนี้ให้ได้ ตรงที่มีบันไดเนี่ย เอามาเตะ ตรงนี้ก็จะมีสัตว์ประหลาดกระโดด กระโดดตีใช้ค้อนตี แต่เราสามารถวิ่งทะลุมันมาได้ครับ ทะลุไปถึงตรงข้างในนี้ ทะลุไปถึงข้างในนี้ปุ๊บ มันจะหยุดแล้วมันจะไม่เข้ามา มันจะไม่เข้ามา มันจะมีประตูตรงเนี้ยมีลูกกระตา เราต้องสังเกตนะครับ เราตีมันให้มันตายแล้วเราจะเปิด เปิดผนึกเข้าไป เปิดประตูหลอกเข้าไป แต่ต้องถีบบันไดตรงนั้นไว้ด้วยนะครับ เราจะได้เผื่อเราตายเราจะได้มาขึ้นตรงนั้น แล้วก็ตีตัวอื่นจะได้ไม่เข้ามาลุม เราเข้ามาตรงนี้ ตีตรงประตูเนี่ยมันเป็นคู่ต่อสู้เราแหละตัวหนึ่งครับ ต้องตีมัน ตีปุ๊บแล้วก็มาจัดการตัวที่อยู่ข้างใน มีธนูก็ยิงธนูใช้วิชาแบบไม่ต้องแลกตัว สู้ปุ๊บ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  พอมันตายหมดปุ๊บน้ำมันยังไม่ลด เราต้องไปนี่ครับ ไปทำลาย ทำลายให้ให้มันดูสวยงามราคาก็จะแพงขึ้น เฮ้ยไม่ใช่ ทำลายทุบให้มันพัง เนี่ยตรงนี้พังปุ๊บน้ำก็จะลด แล้วก็ฝั่งตรงนู้นอีกที่หนึ่งที่เราต้องไปทำลายให้น้ำมันลด หลังจากนั้นมันก็จะเปิดให้เราเซฟตรงนี้ได้ นี่ครับ เซฟตรงนี้ เราเซฟตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะออกมาฆ่าพวกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็จะเข้าไปตีบอสได้ง่ายขึ้น หรือว่าเก็บเงินฟาร์มก่อนก็ได้ นี่เดี๋ยวผมไปเก็บไปสองตัวนี้ก่อนลืม โดนมันถีบแล้ว ไง นี่ไงแลกกันดิ เอาละครับ นี่แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ทำให้น้ำมันลด น้ำมันแห้งตรงนี้ ทางนั้นมีแต่บ่อพิษทั้งหมดนี่เราต้องมาทุบตรงเนี้ย แต่มันน่าจะมีอีกที่หนึ่งแต่ผมยังหาไม่เจอนะครับเพราะว่าผม ใช้ทางทางจุกอย่างเดียววิ่งหลบอย่างเดียว เลยไม่ได้อะไรครับ นี่สำหรับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวถอดหมวกงามๆให้ดูประตูหน้าประตูบอสสวยๆนี่ ถอดองค์ทรงเครื่องสักหน่อย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เป็น พาทำในทางที่มาให้เร็วขึ้นนะครับคือมาถึงบอสได้เร็วขึ้น แล้วก็ สามารถ วิ่งฟาร์มอยู่ข้างล่างเพื่ออัพเลเวลก็ได้ครับก่อนที่จะเข้าไปตีมัน เพราะว่าถือว่าเก่งอยู่ครับบอส สำหรับคนเก่งเขาก็เก่งครับแต่ผมเล่นไม่เก่ง ผมเลยต้องฟาร์มก่อนขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ